โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงแกล้งเพื่อนนะครับผม ซึ่งแกล้งเพื่อน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ อ่าลูกเรียงลูกเรียง แล้ววันนี้เราก็จะมาแกล้งกันหลายคนนะครับเป็นแบบอ่าสปีชีส์
สายพันธุ์นะสายพันธุ์แบบสายพันธุ์มนุษย์นะ
หลายสายพันธุ์นะครับ
สายพันธุ์ลูกผู้ชาย
จะเป็นไงนะไปดูเลยครับ
อย่านั่ง เอนั่งนี่เอมานั่งนี่เลยของที่มาท้ายหมด จะได้เห็นบ้านยาบ้านบ้านยืนตรงนี้บ้านนั่งนี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูประชาสัมพันธ์เอง
มึงเขาบอกว่ามึงเขาบอกว่าเรามามามาประชุมเรื่องรับกันนะ
มึงเล่นนะเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนอ่ะแบบว่าเฮ้ยมานั่ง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 แล้วก็แบบโอเคนะแล้ววันนี้ก็
เพราะเห็นพูดว่าเห็นโทรร่างมันเดี๋ยวส่งขายบอกว่า ไอ้นี่ไอ้นี่เรียกมึงมาประชุม
เอมายืนนี่มานั่งมานี่ นี่
มันเรียกเรา
มานี่นั่งนี่
ไม่เรียกเราประชุมประชาสัมพันธ์
มานั่งมานั่ง กูไม่น่าจะคุยเร็วๆเร็วๆเลย
อะไรอะไร
มันไม่ได้วะ
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยมันไม่หักอ่ะมันไม่หักว่ะ
เร็วกูบอกให้มึงนั่งรอดูแล้ว
แม่เนี่ย กูลองแล้ว
เอาจริงไหมลุกมาลุกมา
มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้านั่งมันร่วงแน่นอนอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
มันไม่เหมือนไอ้กิจเมื่อวาน
เนี่ย
ว่าไอ้น็อตมันนั่งนิ่มนะ
น่ะ มันไม่เหมือนไอ้กิจเมื่อวานน่ะ
มันนั่งนิ่มแต่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ไม้แต่มันเป็นมันเป็นโฟมใช่ไหมอันนี้ไม่ไม่สัตว์ไม่เห็นนี่ตรงเนี้ยตรงนี้
น้ำใครวะกู
น้ำ
กูขอโทษ
เอา
นี่
ไอ้นี่ยืนตรงนั้นดิ
นี่ นี่
นี่
เรามาประชาสัมพันธ์กัน
ไอ้น็อตมาน็อตมากินมามาอยู่ตรงนี้สามคนเนี่ยมาอยู่นี่ให้หมดเลยนี่ปังฉุบปังฉุบสามคนเนี่ยปังฉุบ
เอาใครแน่ เฮ้ยมึงวางอยู่นี่กันก่อน
ปังฉุบเลยปังฉุบปังฉุบก่อนยังไงก็ได้ปังกระเป๋ายิงชรับ ยิงชรับ
โอ้ย
โอเคทีนี้หยุด
ไอ้ดัส มันหัวเราะ
ทีนี้หยุดนี้หยุด
นี่มึงยังยืนนิ่งๆ
ใครก็ได้ใครคนหนึ่งสองคนไอ้กิบไอ้เอาไอ้ตอดไก่ชนเอาไอ้น็อตไปข้างนอกไป ต้องคุยทีละคนเรื่องเนี้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่ไปตอดไปเอามันไปข้างนอก หนีมานี่ เอ้นั่งนู่น
เอ้นั่งเอ้นั่ง
ไอ้นั่งไปนี่นั่ง
นี่ได้ประชาสัมพันธ์
คุย เจ้าพันเจ้าพัน เฮ้ยไปเดี๋ยวไปดึกคนต่อไป
เฮ้ย
อย่าดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนแป๊บนึง
ผม
นี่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 
นั่ง
นี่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  โอ้วิชาสำคัญ เนี่ยนะคุยกับน้ำ
ไอ้กินเห็นป่าวว่าเมื่อกี้
เจนเห็นให้
ฮะ
เห็นเห็น
เออเออเหลือไอ้น็อตเหลือไอ้น็อตเลย ไอ้เกมไม่เห็นละไปไป
วิชาสำคัญ
นั่งนี่ให้หมดนั่งนี่หมดนั่งเออนั่ง นั่ง
เกมไม่ไอเกมไม่ยิงกับกูอีก
ไป
เฮ้ยมึงหนักมึงเกือบไม่ทันแล้ว
ลุก ลุกไป ลุกไป
ไม่รู้อะไร
มันอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไป ไปไปนั่งเก้าอี้เรียงแถวเลยเร็วไปมีอะไรจะคุย
ความจังไรเด็กเหี้ย
ไปไปนั่งนั่ง เออ เออ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมที่จะ
กดไลค์
กด subscribe
และกดแชร์นะครับผม
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ครับ
และสามารถชมคลิปเก่าๆของเราได้ตรงนี้เลยนะครับผมผมไอครับกดเลยกดเลยกดเลย มีเต็มเลยนะครับเรียงเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
สวัสดีครับ